หนึ่ง สอง สาม เป็นไดบาดนี่ จัดหนักจัดเต็มครับพี่น้อง แจ่วน้ำปลาร้าครับพี่น้อง ยอดปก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  เพียง ฮ้อน สวัสดีครับ ผมบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับ มื้อนี้แลงนี้ครับพี่น้อง พาพี่พาน้องครับ มากินไก่อบฟางครับพี่น้อง หรือว่าอบปี๊บครับ โอ้ พี่น้อง อายตัวๆ เลยหอม <laughs> อ่ะ พี่น้อง ไอ้แม่วัคซีนเป็นผู้หมักครับ หมักเครื่องครับพี่น้อง มีพริกไทยครับ ซอสหอยครับ ซีอิ๊วขาวครับพี่น้อง ใส่พวกนั้นเอาออกขึ้นจากปี๊บใหม่ๆ พี่น้อง พี่น้องเห็นอายบ่ อายตัวๆ เด้อพี่น้อง หันอายบ่ได้กินตอนเด้อพี่น้องเด้อ เห็นไหมครับ แซ่บครับบ่าวปุ้ยครับ แลงนี้ครับพี่น้อง ไก่อบฟางครับพี่น้อง โอ้ ยกให้พี่ให้น้องเบิ่งจักหน่อยครับ ว่านะ เห็นบ่พี่น้อง ไก่แม่สาวใหม่ๆ กำลังอ้อๆ เลยพี่น้อง อายโทษๆ เลยเห็นบ่ คักขนาดพี่น้อง อ่ะ หาในเบิ่งครับพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างทุกด้านครับพี่น้อง สุกดี งาออกพร้อม โอ้ย คักขนาดพี่น้อง มันเงียบๆ เลย พวงไข่กำลังดีพร้อม พวกพี่น้องเอ้ย โอ้ ฮ้อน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 พี่น้องเอ้ย โอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้ย ฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย บายยากพี่น้องเอ้ย ฮ้อน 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 คิดจังไดเนาะพี่น้องเนาะ แฮ่ๆ มันฮ้อน บ้า พี่น้องเอ้ย เอา ฟันออก นี่ยังได้รสชาติพี่น้องเอ้ย เอา พักอยู่นี่สักเกินนะพี่น้องเอ้ย อื้อหือ เป็นไดบาดนี่ จัดหนักจัดเต็มครับพี่น้อง โอ้ย ซุมเฮ็ดทุกข์เฮ็ดยากสิแซ่บบ่เนาะพี่น้องเอ้ย โซ้ยนำกันครับมื้อนี้ แจ่วน้ำปลาร้าครับพี่น้อง ยอดปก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  เพียง ฮ้อน ฝงดวงเลย น้ำจิ้ม อร่อยสวยๆ พี่น้อง มา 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 มื้อนี้ ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อน เอาละครับ อยู่หม่องที่บ้านครับ โอ้ ฮ้อน ฮ้อน ผักครับ สวยเหมือนกันครับ สวยครับตอนนี้ครับพี่น้อง ผักมีซี่ใบครับ หอม จะกินพริกไทยครับ จากลิ้นสัมผัส ของน้อง <coughs> ยำไปน้ำถึงเม็ดพริกไทยครับหอม ไก่กำลังเริ่มมันครับ ขันถ่ายอยู่พี่น้อง สิต้มก็ต้มรวดไปเนาะ มันอบปิดด้วย <coughs> หนังครับ หอนท่านเศร้าอยู่ มีดปาดบ่แซ่บเด้อพี่น้อง แห่นแบบนี้แหละกินแบบดำเด้อ นี่ครับ พี่น้องเห็นความเหลืองบ่ครับ สุกครับสุกสุกฮอดดูก ไว้ถ่ายลูกน้องครับ คักขนาดพี่น้องเอ้ย หนังก็เริ่มมัน พอดีมับเลย พวงไข่ครับ โซยเข้าไป หนังครับ มัน พวงไข่ครับ ตัดให้พี่น้องเบิ่งเต็มๆ แตก โอ้คักขนาดพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับสู่หม่องสู่บ่อนครับสู่ซอกสู่ซอยเลยหมู่นั่น <coughs> ในหมู่นั่นแหละครับมา แซ่บแซ่บ ไก่อบฟางครับมันเนี่ย โอ้ เอ้าเบะเลยเขา โอ้ไข่แตกครับ มันบ่สุกเว้ย อยู่ข้างในแท้ๆ ให้ว่าผ่านพี่น้อง เบิ่งไข่ครับ โอ้ ฮะ เสียงเด็กน้อยมันทาง ก็สูตรนี้ลองมือเด้อ เพื่อนครับสุหมองสุบอนครับ เสียกเนี่ยครับ เอิร์กครับ ตอนนี้เป่งๆครับ สุดยอดเลยครับ หอมห่วยๆหอมพริกไทย ใส่ซอสหอยเข้าไปอีกเพิ่มความหวานครับ ลื่นลงไปอีกคือพริกไทยครับหอมหินหมดโว้ย หนังกับมัน โอ้ น้ำจิ้มเผ็ดขนาด โอ้ <coughs> ตัวซ้ำนี้ครับพอดีพี่น้องอย่าเอาตัวใหญ่ครับมันสิบ่สุก ตัวนี้เหมาะเลยครับ ตัวใหญ่กว่านี้ครับก็ไปต้มน้ำปลาต้มแจ่น้ำปลา อูหนึ่งไม่ทันแล้วครับมันจะเปื่อย บรรยากาศดีครับตอนแรกๆครับ มื้อนี้เป็นบ่ลม เอาท่า จะได้ปีก ขอทาครับหอม แซ่บ นัว <coughs> โอ้ น้ำจิ้มสุดปลาแดกแม่มันสีหรือว่าสาวปุ้ยครับสุดยอดเลยแม่สาวปุ้ยปุ้ยเฮ็ดครับ บ่าวปุ้ยผู้กินคือเก่าละพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณครับอีกรอบนึงครับที่ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุผักครับมื้อนี้ครับ ไก่อบฟางครับพี่น้อง หอมห่วยๆครับมันจวดๆแซ่บอีหลีครับเดี๋ยวตะขัดซี่มัน โอ้ เผ็ดพี่น้อง โอ้ จัง <laughs> หายก็เสียงลำลิงเอามื้อนี้ไปซ้ำนี้ก่อนพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีมีความสุขครับกับฝากกดไลค์กดแชร์นำไปเด้อครับบ่าวปุ้ยจุผักกับพี่น้องพอได้ตื่มกันพอได้พอ30,000ไปๆครับพี่น้อง <laughs> อ่ะมื้อนี้ไปซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ครับโชคดีมีความสุขครับผมบ่าวปุ้ยครับสวัสดีครับจูจี้ฝากนำเด้อพี่น้องแซ่บครับสุดยอดเลยไก่อบฟางครับ